ใกล้เทศกาลปีใหม่เข้ามาทุกที วันนี้เจ๊หมูเลยพาทุกคนมาส่องโซนอาหารแช่แข็งไว้แจกพิกัดสำหรับปาร์ตี้ปีใหม่นี้กัน กับ Frozen&Co โซนอาหารแช่แข็งของ Tops ที่มีอาหารแช่แข็งมากมายให้ทุกคนได้เลือกซื้อ บอกเลยนะว่าสินค้าคุณภาพทั้งไทยทั้งต่างประเทศ เรียกได้ว่าอาจแน่นครบจบในที่เดียวสุดๆ ที่ Frozen&Co แบ่งออกเป็นหลายโซนให้เลือกซื้อกันได้สะดวกสบายมาก ทั้งโซนเนื้อสัตว์แช่แข็ง ที่มีเนื้อสัตว์หลากหลายรูปแบบให้เลือกซื้อตามชอบได้เลยนะทุกคน แถมใครที่เป็นสายปิ้งย่างชาบูแล้วล่ะก็เจ๊หมูบอกได้เลยว่ามีเนื้อคุณภาพระดับพรีเมียมให้เลือกซื้อกันแบบจุใจ ทั้งสันคอหมูสไลด์ สันคอหมูคุโรบุตะ หมูสามชั้น กระดูกอ่อนใบพายหมู หรือจะเป็นประเภทซีฟู้ดเนี่ยบอกเลยค่ะว่าเขามีครบเลยนะ กุ้งหอยปูปลา เรียกได้ว่ายกทะเลมาไว้ในตู้แช่แข็งกันสุดๆ แถมตอนนี้เขายังจัดโปรโมชั่นรับปีใหม่ลดราคากันแบบจุกๆ ทั้งเกี๊ยวซ่า ไก่ป๊อป จัดโปร1แถม1ไปเลย และสินค้าอื่นๆอีกมากมายที่ลดราคากันไม่ไหว ไปเลือกดูกันได้นะ นอกจากโซนอาหารแช่แข็งเนื้อสัตว์แล้ว ที่ Frozen&Co เขายังมีโซนอาหารแบบอุ่นพร้อมเสิร์ฟที่ทานง่ายมากแค่เข้าไมโครเวฟ และโซนอุ่นอร่อยได้ด้วยเตาอบหรือหม้อทอดไร้น้ำมัน ให้ทุกคนได้ซื้อกลับไปทอดที่บ้านกันแบบสบายๆเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาอาหารแช่แข็งคุณภาพแล้วก็เจ๊หมูบอกเลยค่ะว่ามาเลือกซื้อกันที่ Tops โซน Frozen&Co ไม่ผิดหวังแน่นอนเลยค่ะ สินค้าคุณภาพทั้งไทยและต่างประเทศขนาดนี้ เรียกได้ว่าครบครันแบบสุดๆ เดินง่ายช้อปปิ้งสะดวก พร้อมสำหรับปาร์ตี้ปีใหม่นี้ได้เลย